สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะลูกนะ
สวัสดีค่ะพี่เอนะคะ
สวัสดีค่ะพี่บีนะคะ ทีนี้เอ๊ะเด็กๆอาจจะสงสัยว่าปกติจะมีคุณครูใช่ไหมคะ เอ๊ะแต่ทำไมวันนี้มีพี่เอกับพี่บีมาด้วย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าทำไมคุณครูถึงพาพี่เอกับพี่บีมาเจอกับเด็กๆในวันนี้นะคะ อ่ะพี่เอกับพี่บีขยับ อ่าขยับขึ้นด้านหน้าหน่อยลูก คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ดูซิว่า พี่เอ กับพี่บีมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ลองดูซิคะ เด็กๆมองออกไหมลูกว่าพี่เอกับพี่บีมีความแตกต่างกันอย่างไร อ้าวบางคนบอกว่าพี่เอสูงกว่าพี่บีค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ นอกจากความสูงแล้วยังเด็กๆยังสังเกตเห็นว่าทำไมเอ่ยทำไมเอ่ยทำไมเอ่ย พี่ เอ มีรูปร่างที่ทำไมกว่า
ทำไมคะเด็ก
ทำไมกว่าลูก อ้วนกว่าใช่ไหมคะ แต่พี่บีมีรูปร่างทำไม อ่าสมส่วนผอมกว่าใช่ไหมลูกใช่ไหมคะแล้วเด็กๆชอบหุ่นแบบไหน ชอบหุ่นแบบไหนลูกชอบหุ่นแบบพี่บีใช่ไหมคะ เอ๊ะแต่ว่า สงสัยจังเลยว่าทำไมแล้วคุณครูเปิ้ลก็เหมือนกันคุณครูเปิ้ลนี่หุ่นเท่ากับพี่เอเลย คุณครูอังคณาหุ่นเท่ากับใครหุ่นเท่ากับพี่บีเลยใช่ไหมลูก เอ๊ะสงสัยแล้วสิเด็กๆสงสัยไหมว่าทำไมคุณครูมีทั้งกับพี่เอกับพี่บีมีทั้งตัวอ้วนแล้วก็ตัว ผอมสมส่วนไม่ไม่ไม่ใช่ผอมไปจนผอมแห้งไม่มีแรงนะลูกคือรูปร่างสมส่วน สงสัยไหมว่าทำไม หุ่นของเด็กๆแต่ละคนหรือผู้ใหญ่คุณครูแต่ละคนที่เด็กๆพบเห็นถึง บางคนอ้วนบางคนผอมบางคนสมส่วน อาอยากรู้แล้วใช่ไหมคะเราไปดูสาเหตุของ ปัจจัยที่ทำให้หุ่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะได้เห็นภาพของพี่ เอ กับพี่ บี ไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้เด็กๆเปรียบเทียบดูแล้วว่า หุ่นรูปร่างบุคลิกท่าทางของพี่ทั้งสองคนนี้มีทั้งอ้วน แล้วก็มีทั้งสมส่วนก็คือรูปร่างสมส่วนคือหุ่นดีนั่นเองใช่ไหมคะพี่เอรูปร่างเป็นยังไงลูกอ้วนใช่ไหมคะส่วนพี่บีรูปร่างสมส่วนใช่ไหมถ้าเป็นผู้ชายก็ หล่อ smart เลยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ทำไมคะสวยเลยเด็กๆอยากเป็นแบบพี่เอหรือพี่บี เด็กๆอยากหุ่นแบบไหนลูก อ่ะทีนี้เรามาดูที่สาเหตุของ หุ่นที่อ้วนนะคะสาเหตุที่ทำให้หุ่นของพี่เออ้วนนะคะเดินไปไหนก็อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเนาะทำอะไรก็ไม่ถนัดใครอยากอ้วนมีไหมเอ่ย
ค่ะ
ไม่มีใช่ไหมคะ ถ้างั้นเรามาดูสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้พี่เอมีหุ่นที่อ้วนนะคะพุงป่องเลยใช่ไหมคะ เดินไปไหนก็ลำบากซื้อเสื้อผ้าก็ยากใช่ไหมใส่อะไรก็ไม่สวยไม่ smart ใช่ไหมคะเรามาดูกันเลยเด็กๆจะรู้จักไหมนะสิ่งที่ เป็นสาเหตุทำให้ พี่เออ้วนก็คือ เอาสิ่งแรกเลยอย่างแรกเลยคืออะไรเอ่ย
น้ำอัดลมค่ะ
อ่าน้ำอัดลม เด็กๆชอบทานไหมเอ่ยน้ำอัดลมชอบดื่มไหมไม่ใช่ชอบทานชอบดื่มไหมคะ ฮะต่อไป ที่คุณครูเห็น เด็กๆชอบรับประทานก็คือ อะไรเอ่ย
เป็นเส้นๆคืออะไรเอ่ย บะหมี่ใช่ไหมคะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมคะหรือเรียกสั้นๆว่ามาม่านั่นเองที่เด็กๆชอบทานไม่ว่าจะทานแบบกรอบๆหรือว่าใส่น้ำเนี่ยเด็กๆชอบทานมากเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ต่อไป ในถาดนี้เออมีขนมอะไรบ้างเอ่ย
อ่า
เด็กๆต้องคุ้นเคยแน่ๆใช่ไหมคะ
มีทั้งปูไทยนะคะตูมตามโรลเลอร์โคสเตอร์นะคะมีมันมันฝรั่งทอดนะคะต่างๆรสอื่นเลย
โอ้โห อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ไหนใครเคยซื้ออาหารแบบนี้รับประทานเป็นประจำบ้าง ใครไม่เคยเลยมีไหมคะ อ่าต่อไป
เคยส่วนใหญ่เคยนะคะ
ต่อไป
อันนี้อะไรเอ่ย
ดูซิ
นิ่มๆนะคะเป็นขนมที่นิ่มๆนะมีสีสันทำไมสวยงามใช่ไหมคะเป็นมาร์ชเมลโล่นั่นเองค่ะเด็กๆ
มาร์ชเมลโล่นี่นะคะเป็นอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะมากเลย
ใช
ทาน่มากๆก็จะทำให้อ้วนแล้วแถมฟันยังผุอีกต่างหาก
นี่ปวดฟันเลยให้กินเยอะ
นะคะอ้าวต่อไป
อ่า อะไรเอ่ย ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ เคลือบสีนะคะ สีสันสวยงามน่ารับประทานเลย ก็ทำมาจากอะไรคะคุณครูเปิ้ล ทำมาจาก
น้ำตาลค่ะกับสีนะคะน้ำตาลกับสีนะคะมีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะมากเหมือนกันนะคะถ้าเด็กๆทานบ่อยๆเช่นเดียวกับมัชเมลโล่เลย
อ่า อ่า
ทำให้อ้วนเร็วแล้วก็ฟันผุด้วยนะคะต่อไปก็จะเป็น
อ่า
ลูกอม
ลูกอมนะคะ ทำมาจากน้ำตาลค่ะ อ่า
แต่งสีนะคะแต่งกลิ่นแต่งรสชาตินะคะ เนี่ยเด็กๆชอบซื้อทานคุณครูเห็น
พออมแล้วก็ทำไมคะมีความสุขเลยใช่ไหมคะ
อ่า
หวานชื่นใจเลย
สุดท้ายนี่ก็คุณครูเห็นเด็กๆชอบซื้อประจำเลยก็คือ
อะไรเอ
ใคร่ไม่รู้จักต้องรู้จักทุกคนมันคือ
ย
เยลลี่นั่นเองนะคะเยลลี่ก็มีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะมากเลยแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสชาติทานไปเยอะๆก็ทำไม
อ้วนนะคะ
อ้วนแล้วฟันผุใช่ไหมคะแล้วก็
สุขภาพก็ไม่ดีนะคะ
ขนมกรุบกรอบนะคะห่อแบบนี้กรอบแกรบอย่างนี้นะคะก็มีไขมันเยอะนะคะมีแป้งมีไขมันแล้วก็มีไอโอดีนสูง เด็กๆทานเยอะๆนะคะก็ทำให้หุ่นเหมือนพี่เอ
นะคะ
ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะบุคลิกไม่ดีเลยใช่ไหมคะ
ใหญ่เลย
อ่ะต่อไป
แต่ อาหารพวกนี้ทำไมคะ คุ้นคุ้นตาเด็กๆไหมเอ่ย คุ้นใช่ไหมคะ เป็นอะไรเอ่ย ผักและผลไม้ นั่นเอง สีสันสวยงามเลยใช่ไหมคะ
ตะกร้าของคุณครูนีน่านะคะเป็นผลไม้ส่วนตะกร้าของคุณครูเปิ้ล เป็นผักชนิดต่างๆนะคะ อาหารทั้งสองอย่างนี้นะคะผักและผลไม้เนี่ยเป็นอาหารที่พี่บีชอบมากเลยค่ะเด็กๆที่มีพี่บีชอบทานผักและผลไม้จึงทำให้พี่บีมีรูปร่างที่สวยงาม
อ่า
นะคะใส่ชุดอะไรก็สวยนะ
และยัง
แถมยังคล่องตัวอีกด้วยไม่ว่าจะเดินจะออกกำลังกายจะทำอะไรก็
ใช่
กระฉับกระเฉงนะคะ
ผลไม้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่พี่บีนะคะ ชอบรับประทานใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วผลไม้เนี่ย ก็ทำไมคะ มีวิตามินนั่นเองค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ ส่วนผักนี่ก็ทำไมคะ
ผักนะคะมีไฟเบอร์นะคะหรือเส้นใยแล้วก็มีวิตามินด้วยนะคะช่วยในระบบขับถ่ายนะเวลาพี่บีรับประทานเข้าไปนะคะพี่บีก็จะมีระบบขับถ่ายที่ดีไม่มีของเสียหมักหมมในร่างกายจึงทำให้เป็นส่วน ประกอบที่ทำให้พี่บีเนี่ยมีหุ่นที่สวยงามนะคะ
ร่างกายอ่า นั่นเองค่ะ
แล้วแถม คุณครูนีน่า
ค่ะ
นอกจากพี่บี ชอบรับประทานผักและผลไม้แล้วพี่บียังชอบ
ทำไมคะ ออกกำลังกา
ออกกำลังกายอีกด้วยนะคะเด็กๆชอบออกกำลังกายไหมลูกชอบไหมคะ
ยนั่นเอง
เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าพี่บีออกกำลังกายยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า
ค่ะครูเปิ้ล
พี่บีมี เพลงออกกำลังกายสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ